ชนนี่คือนี่คือศาลการเมืองศาลการเมือง
ศาลโลกอืม ค่ะ
และยังมีการร้องขอคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาอีกด้วยและหวังต่อไปว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจะดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศศักดิ์ศรีและความสะอาดของศาลไม่ความสกปรกโสมมของการทรยศ และขายชาติของรัฐบาลไทยใช้ศาลเป็นเครื่องมือต่อไปไอ้ตรงนี้แหละก็ประวิงเวลาลากไปจะพิพากษาตั้งแต่ ไอ้ปีที่แล้วที่เราไปมิถุนายน
ไป ค่ะ
เมเมษายน
ลากมาปีนี้อ่
ยาวนี้ค่ะ
ครับครับ
าไอ้เรื่องนี้แหละถึงต้องลากยาว
อืม
ณ บัดนี้และล่วงเลยมาถึงปัจจุบันความจริงได้ปรากฏต่อชาวโลกทั้งปวงแล้วว่าเรื่องราวที่รัฐบาลกัมพูชายื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนั้นเป็นเรื่องใหม่และศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็ได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาไปแล้วและจะมีคำพิพากษาในวันหน้าอีกด้วย ดังนั้นปัญหาแรกสุดที่ประชาชนจะต้องร้องต่อศาลนี้ก็คือการที่รัฐบาลขายชาติของราชอาณาจักรไทยโดยไม่โดยไม่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญก็ดีการโกหกหลอกลวงประชาชนก็ดีกรณีนี้เป็นเพียงอธิบายคำอธิบายคำพิพากษา สองพันห้าร้อยห้า แต่แท้จริงกลับเป็นการฟ้องคดีใหม่และการนำประเทศไทยเข้าสู่อำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศโดยขัดต่อรัฐธรรมนูญและหลอกลวงประชาชนชาวไทยนั้น เป็นการกระทำที่ไม่ชอบเป็นการมาศาลด้วยมือสกปรกเป็นการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อยื่นมือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศปล้นดินแดนแห่งราชอาณาจักรไทยเอาผลประโยชน์ของดินแดนเหล่านั้นไปแบ่งปันหาผลประโยชน์กันอันเป็นปฏิปักษ์อย่างร้ายแรงต่อราชอาณาจักรไทยและประชาชนชาวไทยทั้งมวลแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินจึงขอให้ศาลตรวจสอบและไต่สวนถึงความถูกต้องชอบธรรมที่รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยเข้ามาต่อสู้คดีนี้ว่าเป็นไปโดยมีอำนาจโดยชอบโดยกฎหมายและเพื่อจะรักษาผลประโยชน์ของราชอาณาจักรไทยและประชาชนไทยหรือไม่ แล้ววินิจฉัยว่าการกระทำรัฐบาลดังกล่าวไม่ผูกพันราชอาณาจักรไทยและประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยและดินแดนแห่งราชอาณาจักรไทยที่แท้จริงดังนั้นแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเสนอว่า ฐานะของการร้องขอของประชาชนชาวไทยในครั้งนี้มีฐานะเช่นเดียวกับ กรณีที่ตัวการซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเจ้าของอำนาจอธิปไตยปฏิเสธการกระทำของตัวแทนหรือผู้แทนซึ่งไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามกฎหมายและได้ทำการทรยศชาติขายชาติเพื่อให้เป็นแบบอย่างปรากฏไว้แก่สังคมโลกและเพื่อ มิให้เป็นเยี่ยงอย่างในการขายชาติทรยศชาติอีกต่อไป ข้อที่สามแนวร่วมคนไทยรักชาติและสามัคคีขอกราบเรียนว่ากรณีพิพาทเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารซึ่งตั้งอยู่บนดินแดนไทยตามที่มีการปักปันเขตแดนเสร็จไปแล้วกว่าร้อยปีก่อนนั้นในคดีดังกล่าวนั้น แรกเริ่มรัฐบาลกัมพูชาได้ยื่นฟ้องเอาเพียงปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา
ครับ
ซึ่งรัฐบาลไทยได้เข้าไปต่อสู้คดีต่อมาระหว่างการพิจารณารัฐบาลกัมพูชาได้ยื่นคำร้องเพิ่มเติมคำฟ้องว่าดินแดนรอบปราสาทพระวิหารพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นดินแดนของกัมพูชาด้วย ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกได้สอบถามรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยว่า จะคัดค้านเพิ่มเติมคำฟ้องของรัฐบาลกัมพูชาในครั้งนั้นหรือไม่ รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยได้มอบหมายให้คณะทนายความคัดค้านการขอเพิ่มเติมคำฟ้องรัฐบาลกัมพูชาและไม่ยอมให้ให้มีการพิจารณาพิพากษาเกี่ยวกับดินแดนรอบปราสาทพระวิหารซึ่งรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธอำนาจของศาลยุติธรรมยุติธรรมระหว่างประเทศเฉพาะส่วนเฉพาะเรื่องหรือทั้งหมดก็ได้ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศพิจารณาคำคัดค้านของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยแล้วเห็นว่าคำคัดค้านนั้นชอบด้วยกฎหมายและรับฟังได้จึงมีคำสั่งไม่รับคำขอเพิ่มเติมคำฟ้องของรัฐบาลกัมพูชาและกรณีนั้นก็เป็นอันถึงที่สุดโดยไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยิบยกขึ้นมาเป็นข้อโต้แย้งมาเป็นเวลาต่อเนื่องกันถึงห้าสิบปีอันถือได้ว่าปัญหาพิพาทเกี่ยวกับดินแดนเป็นข้อยุติลงแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
ดังนั้นกรณีพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาจึงเหลืออยู่เฉพาะอธิปไตยเหนือปราสาทพระวิหารซึ่งศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมีอำนาจก็เฉพาะภายในขอบเขตอำนาจคู่กรณียอมรับและจำกัดอยู่ภายในประเด็นที่พิพาทคือตัวปราสาทพระวิหารเพราะในปัญหาเกี่ยวกับดินแดนไม่มีประเด็นพิพาทและรัฐบาลไทยไม่ยอมรับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจึงได้พิจารณาในกรณีนั้นว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาซึ่งรัฐบาลไทยได้สงวนสิทธิ์จนกระทั่งบัดนี้และด้วยเหตุนี้กรณีพิพาทเกี่ยวกับเขตแดนซึ่งยุติไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และรัฐบาลไทยก็ได้ถอนตัวจากการเป็นภาคีสมาชิกศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจึงไม่มีกรณีหรืออำนาจที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจะพิจารณาพิพากษาเกี่ยวกับดินแดนราชอาณาจักรไทยได้ขอให้ศาลจำหน่ายคดีนี้เสีย
ครับ
ค่ะ
ที่แนวร่วมบอกว่าจำหน่ายคดีไม่ใช่ไม่มีเหตุผลรองรับ
นี่ อ่าอ่า
วันนี้รายละเอียดรองรับหมด
ค่ะ
ครับครับ
ชัดเจนนะครับ เพราะการมาศาลเรื่องนี้ของรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาเป็นการหลอกลวงประชาชนซึ่งศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็ได้แถลงให้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าคดีเป็นคดีใหม่ศาลซึ่งรัฐบาลไทยได้ปฏิเสธไม่ยอมรับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วข้อที่สี่หลังจากรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยโกหกหลอกลวงประชาชนว่ากรณีเป็นเพียงการเข้ามาชี้แจงต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็ได้ทำการที่ชาวโลกเรียกว่าล้มคดีคือแกล้งทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบที่จะแพ้คดีเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ยืมมือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศปล้นดินแดนแห่งราชอาณาจักรไทยและผลประโยชน์ดินแดนนั้นให้กับกัมพูชาเพื่อไปแบ่งปันหาผลประโยชน์กันพฤติกรรมการล้มคดีย่อมประจักษ์อยู่ต่อหน้าศาลอย่างชัดเจนแล้วเช่น
ครับ ครับ
กรณีที่หนึ่งการหลอกลวงประชาชนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าไม่ใช่เรื่องใหม่ทั้งที่เป็นการฟ้องคดีใหม่
ค่ะ
มีการขอคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาและขอให้ศาลพิพากษาให้ดินแดนของราชอาณาจักรไทยเป็นของกัมพูชาด้วย
ค่ะ
การหลอกลวงนี้ย่อมเป็นที่ประจักษ์ต่อชาวโลกเป็นที่เย้ยหยันเหยียดหยามและ เป็นความสกปรกโสมมที่มาถึงศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้ว กรณีต่อไปเช่น การไม่ยกข้อต่อสู้ในข้อเท็จจริงว่าได้มีการปักปันเขตแดนไทยกัมพูชาเสร็จสิ้นมากว่าร้อยปีแล้ว และมีการยอมรับปฏิบัติตามสนธิสัญญาและปักปันเขตแดนนั้นอย่างเรียบร้อยราบรื่นตลอดมา
อืม
รวมทั้งไม่ยกข้อต่อสู้ว่าการกระทำ บันทึกข้อตกลงร่วมกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นโมฆะเพราะไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญ เนื่องจากไม่ได้รับข้ออนุมัติจากรัฐสภา ไม่ได้รับความเห็นชอบจากประชาชน และศาลยุติศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็ได้พิพากษาเป็นมาตรฐานแล้วว่าการลงนามในแถลงการร่วมปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ที่ต่อเนื่องจาก บันทึกข้อตกลง บันทึกความเข้าใจร่วมกันปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นโมฆะและผลผูกพันของ บันทึกข้อตกลงร่วมกันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นโมฆะด้วย แต่รัฐบาลขายชาติของประเทศไทยกลับไม่ยกขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้ เพื่อจะยกราชอาณาจักร เพื่อจะยกให้ราชอาณาจักรไทยแพ้คดีและเสียดินแดน หรือกรณีต่อไปก็คือละเว้นหรือจงใจไม่นำพยานหลักฐาน หรือยกประเด็นต่อสู้ในทางที่จะทำให้ประเทศไทยชนะคดีมิหนำซ้ำยังกระทำในทางตรงข้ามเพื่อจะให้ประเทศไทยแพ้คดี รวมทั้งการจ้างนักวิชาการให้บิดเบือนหลักฐานข้อตกลงทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้สมคอยกับการแกล้งล้มคดีว่าดินแดนที่พิพาทเป็นของกัมพูชา ซึ่งไม่มีรัฐบาลใดๆในโลกนี้ที่จะกระทำได้เลย
ค่ะ
หรือกรณีละเว้นไม่ใช้สิทธิในการต่อสู้คดีอย่างครบถ้วนกระบวนความ และปกปิดการดำเนินคดีไม่ให้ประชาชนชาวไทยได้ล่วงรู้ ซึ่งแนวร่วมคนไทยรักชาติและแผ่นดิน ขอกราบเรียนต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศว่า รัฐบาลไทยไม่เคยแถลงชี้แจงถึงการดำเนินการใดๆ ซึ่งกระทำอย่างมีนัยสำคัญต่อศาล ในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศให้ประชาชนชาวไทยฐานะเจ้าของประเทศได้ทราบเลย การล้มคดีทรยศชาติขายชาติที่สกปรกโสมมกระทำอยู่ในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ จึงเป็นความอัปยศยิ่งใหญ่ที่ประชาชนชาวไทยไม่มีวันยอมรับได้เป็นอันขาด หากจำเป็นจะต้องจับอาวุธขึ้นต่อสู้เพื่อปกปักรักษาเอกราชของชาติไว้จนถึงที่สุด สภาพเช่นนี้ประชาชนชาวไทยจึงตั้งความหวังว่า คณะตุลาการและศาลยุติธรรมระหว่างประเทศซึ่งเป็นผู้ประกาศตนว่าดำรงอยู่ในความยุติธรรม เป็นผู้ประสาทความยุติธรรมเป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์จักไม่ยอมให้ความชั่วร้ายสกปรกโสมมที่รัฐบาลไทยสมคบกันล้มคดีเพื่อยืมมือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศปนดินแดนแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อไปแสวงหาผลประโยชน์ กันบรรลุผลสำเร็จอันจะเป็นตาบาปอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติที่แปดเปื้อน ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและคณะตุลาการไปตลอดกาล ด้วยเหตุดังกล่าวนี้แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินจึงขอให้ศาลโลกจำหน่ายคดีนี้เสียไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของรัฐบาลไทยที่ปล้นชาติขายชาติทรยศชาติที่สมคบกันยืมมือศาลโลกปล้นดินแดนแห่งราชอาณาจักรไทยไปแบ่งปันผลประโยชน์กัน
ก็ว่าง่ายๆนะคะก็ให้จำหน่ายคดีก็คือให้ไม่ต้องมีการพิจารณาคดีไป
ข้อความทั้งหมด ใช่ ตอนนี้ไอ้ที่เราจะต้องไปครั้งหนึ่งผมก็พิจารณาแล้วเห็นความจำเป็นเมื่อจะมี การพิพากษาออกมาในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้
พฤศจิกายน ค่ะ
แล้วก็ได้รับความกรุณาจากดรจารุณีหรือดรจอยที่จะประสานงาน
ครับ
ให้กับพี่น้องคนไทยที่อยู่ในอเมริกา
ครับ
ค่ะ
ที่จะมาแสดงพลังร่วมกันในวันที่เราจะไปยื่นคำร้องแล้วพร้อมกับรายชื่อพี่น้องประชาชนคนไทยที่เห็นกันในแนวทางที่ผมได้ชี้แจงแถลงไขผ่านหนังสือที่อ่านไปเมื่อกี้นี้แล้ว
ครับ
นัยยะมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงมันยืนตลอดเพราะเป็นความจริง
เป็นเป็นเป็นฉบับภาษาอังกฤษ
อ่า
ครับ
อ่าแปด แปดล้านห้าแสนรายชื่อทะลุไปแล้วแล้วถ้าพี่น้องคนไทยเห็นด้วยก็ส่งมาเพิ่มเติมได้นะครับเราจะปิดบัญชีรับประมาณสิ้นเดือนตุลา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะได้ประมวลทั้งหมดวันที่ห้าก็คิดว่าจะเดินทางนะครับแล้วก็คงจะได้รับความกรุณาจากอาจารย์ปราโมทนครทัพเป็นผู้ใหญ่ที่นำคณะไปในครั้งนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จะเดินทางไปก็ต้องขอรบกวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ห่วงใยสุขภาพถ้าท่านเข้าซอสุขภาพที่โรงแรมทาวน์อิน
ทาวน์อิน
อ่าทาวน์อิน
ทาวน์
ทาวน์ค่ะ
ทาวน์ครับ
ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมก็จะเอา
รายได้ส่วนนี้
รายได้ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วอุดหนุนการเดินทางไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
มันโยงกันอย่างนั้นถึงเรียกว่าเป็นโครงการป้องป่วยช่วยชาติ
อืม
ช่วยชาติครับ
ด้วยประการฉะนี้ไง
อืม
อืม
ค่ะ ก็คือ
ก็คือภารกิจของเราเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ทำโดยสมัครใจ <laughs> แล้วแต่ละคนก็ต้องพยายามใช้กระเบียดกระเสียรส่วนตัวนะ
ถูกต้อง
อันโครงการที่นอกจากได้สุขภาพแล้วเนี่ย ส่วนที่หักค่าใช้จ่ายแล้วก็
เขาเรียกว่าทำบุญด้วย ก็ก็เชิง
เอ่อทำบุญแล้วได้บุญเลยอ่า
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีบางท่านก็ติดต่อผมมาขอเลขบัญชีก็ขอขอบคุณอันนี้ขอสมทบค่าใช้จ่ายที่จะเดินทางไป
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เพราะว่าก็มีหลายท่านอะนะคะ ที่ ที่ไปแล้วก็ใช้ทุน ทุนทรัพย์ตัวเองอะเนาะ
ใช่
แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าไปประเทศสหรัฐอเมริกาทีนี่ก็ไม่ใช่แบบว่าหมื่นสองหมื่นไปไม่ได้
เออ ไม่ใช่หรอกนะฮะ
ค่ะ
อ่าดังนั้นก็ขอชี้แจงแถลงไขวันนี้อย่างนี้ครับก็เวลาหมดลงพอดี
ครับ
ค่ะ
ก็ถึงรอบที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ท่านจะออกความเห็นยังไงส่วนที่ผมเปิด
อ่าจะ ครับ
เสนอท่านพลเอก ดาวพงษ์
ค่ะ
ครับ
รัตนสุวรรณให้ท่านช่วยกรุณาเสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองมาเคลื่อนมานำการเคลื่อนไหวภาคประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ เป็นไงครับ
คิดว่ารายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนานาคงจะ พูดกันในวันพุธ
ครับ
อืม
ก็จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมประเทศไทยจะต้องมีผู้นำในการที่ต้องมาช่วย
ใช่
เพราะในที่สุด ผู้นำโดยธรรมชาติที่ประชาชนเลือกสรร ก็คือผู้นำที่จะช่วยผ่าผ่าวิกฤตของประเทศ
เพราะว่าวันนั้นเมื่อเปิดเปิดเปิดตัวไปแล้วก็พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย
เห็นด้วยครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ส่วนพี่น้องที่มีคัดค้านหนึ่งหนึ่งเสียงก็ต้องเคารพท่าน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าท่านเสนอว่าให้ประชาธิปัตย์นำดีกว่าอะไรเป็นต้นนะครับครับ
ครับครับ
ค่ะ
ก็เปิดสาย
ก็สามารถที่จะเดี๋ยวทางเราเนี่ยนะคะก็จะ
ครับ
เปิดสายนะคะ
ให้กับพี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็นนะครับ วันนี้ก็พูดไป
ค่ะ
หลายประเด็นนะครับ โดยเฉพาะท่านพลเอกประวิตรเก่งเรียนก็พูดในทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ก็จะมีประเด็นของอเมริกันชัตดาวน์ ซึ่งกำลังมีปัญหากับอเมริกาเวลานี้ ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจถดถอยในรอบ ยี่สิบสอง เดือนของประเทศไทย ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมปี ห้าหก มีการสร้างถนนขวางทางน้ำ มีการสร้างบ้านผิดจากรูปแบบวัฒนธรรมไทยเดิม มีการขังน้ำเอาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนเส้นทางน้ำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัญหาแต่ปีนี้เข้าใจว่ากรุงเทพน่าจะน่าจะรอดพ้น และที่สี่ก็คือคนไทยปฏิเสธอำนาจศาลโลกซึ่งเป็นงวดสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็มีประเด็นคำถามนะคะ ที่ฝากไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าสภามี ห้าร้อย คน แก้กฎหมายได้ ถ้าประชาชนลงชื่อให้จำนวนเกินกว่า สิบห้า ล้านเสียงที่เลือกรัฐบาลมา แล้วประชาชนจะขอแก้กฎหมายได้หรือไม่
อ่าจาก
ให้ตัวแทนประชาชนยื่นทูลเกล้าจะได้หรือไม่จากคุณถูกใจกทมค่ะ
ถูกใจอ่ะ
ประชาชนจะยื่นขอแก้กฎหมายได้
ค่ะ
ไม่ต้องถึงนั้นหรอกประมาณ สองหมื่น
เอาสองหมื่นครับใช่ครับ
แต่ไปให้พวกเขายกมือนะ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วคุณคิดว่าเขาจะยกมือให้ไหม
อืม
ไอ้ไอ้พวกที่ห้าร้อยจำพวกนั่นแหละ
อ่า
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหาได้ สิบห้า ล้านเสียง
ก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้องไปให้
สส
ไอ้พวก
รัฐสภา
อ่า
โจรห้าร้อยยกมือไง
อืม
ครับ
ถ้าเขาไม่ยกมือให้ก็แก้ไม่ได้ไง
อืม
จนกว่าจะเปลี่ยนคนห้าร้อยนี้ไปก่อนอ่านั่นแหละมีสิทธิ์อ่า
เออ เออ
ค่ะ อีกคำถามหนึ่งค่ะ รัฐบาลชุดนี้ต้องการสร้างหนี้อย่างมโหฬารให้ประเทศชาติประชาชน เพื่อจะได้บริหารประเทศและควบคุมประชาชนให้อยู่ในกำมือจาก เอ่อ ขออภัยด้วย
พลเรือตรีมิน
พลเรือตรีมิ่นค่ะ
อ่ามิน
โถ่เอ้ยอันที่จริงเนี่ยเอางี้เอาจากจำนำข้าว
ครับ
กับยางพาราก็รู้แล้ว
ค่ะ
เห็นแนวทางแล้วครับ
ไอ้ยางพาราเนี่ยเขาขอราคาต่อกิโล
ค่ะ
กูไม่ให้กูให้อุดหนุนปัจจัยการผลิต
ให้ปุ๋ย
ทำไมรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าคนที่สต็อกยางพาราเนี่ยเขามองว่าเป็นฝ่ายค้าน
อืม
อืม
เดี๋ยวจะมีเงินมาเคลื่อนไหวทางการเมืองมากกว่าที่มีอยู่
อืม อืมลึกซึ้ง
อืม
ส่วนไอ้จำนำข้าวเนี่ยอ่าก็จำนำต่อต่อเกวียนคือต่อกิโลเหมือนกัน
ค่ะ
ต่อตัน
ค่ะ
ไอ้นี่ไปอยู่ในเครือข่ายกูซึ่งเป็นหัวคะแนนกูแล้วกูได้ด้วย
อืม
อืม
กูก็ให้อ่า
ฉะนั้น ที่กูทำได้ไอ้ดินแดนที่ฝ่ายค้านแหมจะมาอ่าเรียกร้องจำนำราคายางพาราต่อกิโลเดี๋ยวก็มีเงินมาสู้กับกูเรื่องอะไรกูจะให้มึง
อื
เออ
มอ๋อนี่คือ
อันนี้คือความไม่มีมาตรฐานของนักการเมืองไทยสายแรกครับสวัสดีครับ
ค่ะ